แล้ว
ไปแล้วบ่ ไปรถอันนั้นบ่
ย่าเอากับข้าว
เข้าไปแล้วเอารถคันนี้เพื่อเอามาโซ่ไอ้เพื่อ
เดี๋ยวอาทิตย์จะเอาไปซ่อม
เอาไปซ่อม
อ๋อ ลุงไปแล้ว เดี๋ยว
เอ้า ตั้มก็จะทำอะไร
ไม่เป็นไร เอามาให้ป้าแตน
เสื้อหนึ่งตัวในราคา 1,090 บาทนะคะ ฟรีค่าจัดส่งค่ะ โปรที่สาม โปรที่สามนะคะ ครีมสาม ไอครีมสามอาจารย์ ครีมสองค่ะ
โอ้
ครีมสองกระปุก ครีมสองกระปุก เสื้อหนึ่งตัวราคา 1,740 บาทนะคะ เอาไปยังไข่เค็มมาต่อย เอายัง
ไข่เค็ม
มาเอาค่ะ
มา มา มา
ใครยังไม่เอา
ใครยังไม่เอา
เข้ามาเอาเลย
แล้วเรา
นะคะ
เดี๋ยวย่าสิแจกไข่เค็มหน่อย
วันนี้ไม่ได้ไปประกาศนะทุกคน แล้วก็เขียนชื่อไว้ด้วยนะ
นี่นะครับ
ใครรับไข่เค็มไปแล้วเขียนชื่อไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้ไข่ดาวกำลังนัวๆ ไปทำไข่ดาวได้เลย ช่วงนี้มันทำไข่เค็มไม่ได้ แต่มันจะเริ่มแล้ว
อ๋อ เริ่มเค็มแล้ว
เอาไปทอด
ลงชื่อไว้ด้วยนะคะ เอาไปทอดนะคะ
อันนี้นะ ช่างพงอันนึง มาต่อยอันนึง
ฮะ
เหรอ
ครอบครัวละก่อน ครอบครัวละก่อน
ยังมันมีครูเดียว
มาสร้าง
มันเลยอ่ะ
นี่นะครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นในแอนชาแนลได้เยอะนะ เพราะแอนชาแนลมีสี่ช่องนะคะ
เอาแกง
แกงหยัง
ไข่เบิ้ง
ขายของให้ฝั่งนี้
จะชอบเลย
ขอบคุณครับ
เจ้าแกงยังบ่หูข่อยไข่เบิ้งว่าซั่น
ไข่เบิ้ง ไข่เบิ้ง
สร้างว่าย่าชีเอาแกงมาให้นะคะทุกคน
ย่าชีเอาแกงมาให้ป้าแตน
แกงเบาได้ เบาได้อยู่บ่
ป้าบอกว่าขายแพงไปไหมคะ ไม่แพงนะคะ ตามคุณภาพของครีมนะคะ ทุกคนนะคะ
นี่
ต้นทุนยังไงก็มาอย่างนั้นนะคะ
โอ้ ไข่เค็มนะครับพี่น้อง
แน่นะ เลือกได้ซื้อได้ค่ะทุกคน เพราะว่าทุกคนก็มีครีมใช้นะ แต่ถ้าคุณอยากลองมาเปลี่ยนใช้ครีมทีพีสกินดูนะคะ ก็ลองดูนะคะ
มาเอา
ก่อนใช้ครีมนะคะ อย่าลืม ก่อนเราจะเปลี่ยนครีมทุกครั้ง ไม่ว่าจะเปลี่ยนครีมเป็นทีพีสกินหรือตัวไหนก็ตามนะคะ
บ่ เดี๋ยวเฮามาเอา
แพ้กลัวอะไร
บ่ เดี๋ยวเฮามาเอา
ไปมา
ดีท็อกใบหน้าด้วยไข่ขาวก่อนนะคะ เพื่อทดสอบว่าเราแพ้ครีมตัวไหนหรือเปล่านะคะ
พอดีแซ่บ
ดีท็อกด้วยไข่ขาวนะคะ 3 วัน 4 วัน 5 วันนะคะ 3 วันเป็นต้นไปเนาะ ให้มันได้แบบคล้ายกับล้างหน้าเราออกก่อนนะคะ จากครีมที่เราเคยใช้นะคะ
ลุงมนมาอยู่
ลองดูค่ะ ป้าจ๋า ป้าบอกให้
ลุงมน คอยขึ้นฮอดลุงมนในวันนี้นะ
ฮะ ไม่ได้บอก ป้าไลฟ์ของป้าอยู่ตอนนี้ลุงก็ไลฟ์ไปนะคะ ลุงก็ไปช่องบนโอมนะคะ ทุกคน
โอเคนะครับ
ช่วยกันหาเงินหาทองค่ะ คดีเยอะตอนนี้นะคะ ต้องหาเงินหาทองค่ะ
รับไข่
อยู่เฉยๆไม่ได้นะคะ ทุกคน ต้องทำมาหากินค่ะ
รับไข่เค็ม
อยากเว้า
เรียกร้องกันเยอะๆอยู่แล้ว ต้องเตรียมไว้ ต้องเตรียมไว้
อยากเว้าอยู่แต่ย่านมันเว้าไม่ได้ อันแกงอันนั้นนะ
บ่ต้อง
อ๋อ บอก โอเค โอเค
ย่านมันมี ย่านมันเว้าไม่ได้
แกงไว้
ใส่หวาย เออ
โอ้ย ผมกันหน่อยปักบ่อยู่เห็นเนาะ วีก็ได้ เบิ่งเบิ่ง
เดี๋ยวให้เมย์มาให้เมย์ซีมนะว่าอันอาหารบ้านเฮานะ
ไม่แต่บอกไหลเงินไหลทองมันยังนี่นะ หยิบมาหยิบมาโอ้ย มาสุมือสุเว่นตื่นแต่เช้าเลยเนาะเจ้าอีเนาะ เพราะว่ามันเจ้าไปหาข่าวซองนั้นข่าวซองนี้ตื่นสายตื่นเช้าเอามามามา มาซอยข่อยทำมาหากินพอดีเลย มามามาข่อยมากเลยเด้อตัวเงินตัวทอง มามามาค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ป้าแตนอยากได้ครีมค่ะ คุณจันไตรใช่ไหม อยากได้ครีมนะคะ
อาหารแต่เมื่อวานใช่ไหม
อันแอนจิ้มไปเลยไหม
สมมติอันนี้ของน้อง
จิ้มมาที่ลิงก์ที่ปักหมุดไปได้เลยนะคะ ใครสนใจครีมนะคะ จิ้มไปที่ลิงก์ ไม่ ลิ้นกับพันกัน จิ้มไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดไว้ได้เลยนะคะทุกคนในช่อง YouTube นะคะ ของเพจแล้วก็ปักลิงก์ใช่ไหม
ค่ะ
จิ้มได้เหมือนกันใช่ไหม
มาดู
จิ้มเลยนะคะทุกคนถ้าใครสนใจก็
ลูกสาวไลฟ์ พ่อก็ยิ้ม
ตามนี้เลยค่ะ
ยิ้มดูลูกสาว
ไม่ เวลาเราคุย
ฮะ
น้ำลายมันจะออกมา
ในเพจ 115 ท่านขอบคุณมากๆนะคะทุกคน ดาว
มาดูลูกสาว
มีไว้เบิ่ง มันจับบ่ได้ดาวมันอยู่สูง
ตา
อวยลงมาอวยลงมาอวยลงมา
ก็ยิ้ม
อะ <coughs> ทำไมป้าต้องให้แม่ผู้ใหญ่จูงจมูก จูงยังไม่งงเป็นคุ้ยสร้างวาแท้ โอ้ยน้องเจ้าอะไร ปึกนะฉันมาสร้างวาแท้ ไผสิให้จูงจมูกว่ามันงัวมันคุ้ย งัวคุ้ยสมุยบ่ได้จูงบ่ได้เด้อ มันย่างเอง สร้างวาแท้ ผู้ดังขอยก็มีสองหูเท่านี้ สิไปต่ออังหลายหูก็ดอก มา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  ใส่ขายของแล้วมีรสชาตินะเจ้านี่เนาะ
เบอร์โทรก็ตามที่ปักหมุดเลยค่ะคุณใหม่
ป้ากินลานมัน ไม่รู้อะไรซะแล้ว ลานมันทุกวันนี้น่ะ มันเหม็นแต่ตังค์เยอะจะบอกให้ ลานมันนะ ทุกคนเนี่ยแห่เข้าไปยิ่งชาวไร่ชาวสวนนะ เงินทองไหลมาเทมาเนี่ยไม่เคยทำงานทำการเลยนะ ไปดูบ้างนะลานมันเนี่ยมีแต่หกล้อ 10 ล้อ รถพ่วง แก่เข้าไป กลับออกมาหอบเงินหอบทองออกมาด้วย มันบ่ฮู้จักบอก อันนี้เขาเหม็นบอกว่าเหม็นอย่างมีคุณค่า เข้าใจไหม อะ เงินทองไหลมาเทมาเนี่ยเหม็นแบบใครๆก็เขี่ยทิ้งนะคะ แต่ถ้าเหม็นแบบลานมันเนี่ย เหม็นแบบว่า เหม็นแบบคุ้มค่านะ เข้าใจไหม เขาเหม็นแบบมีเงินมีทองออกมา
เหม็นขี้ยาง
เออ ขี้ยางก็เหม็นนะ แต่เหม็นอะไร เหม็นเป็นเงินเป็นทอง เขาก็ยอมเหม็น เดี๋ยวจะให้มากรีดยาง จกก้อนขี้ยาง กลนมัน ไปอยู่ลานมันเบิ่งเด้อ เจ้าสิมักเพราะหยัง เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นเงินเป็นทองมาให้เรา น้ำพักน้ำแรง ฮู้จักแน่ เวียกงานการบ่เฮ็ด แต่มาหาเว้าแต่เขา เจมส์ครับผม คนที่เข้ามาป่วนจงไปผุดไปเกิดเถิด สาธุเจมส์เลย <laughs> มันเกิดว่าได้ดองทำบาปทำกรรมหลาย ต้องมาใส่เวรใส่กรรมอันมาพิมพ์ให้เฮาอันยังก็พิมพ์แต่ความทุกข์ความยากให้ผู้อื่นนี่ล่ะใส่เวรใส่กรรมอยู่ แอ <laughs> อย่าเหลืออดแบบนี้ใส่คนไม่ดี ผู้ใดว่าข่อยเหลืออด ไม่มีนะคะทุกคนเข้ามาหาป้าป้าแจกให้แต่รอยยิ้มนะคะ เข้าใจไหมถ้าเม้นมาดี ป้าก็ยิ้มให้ เม้นมาไม่ดี พอกระเทินป้าก็จะบอกวิธีให้ บอกวิธีแต่ว่า ทำยังไงให้มันดูดีในสายตาคนอื่นทำยังไงในการทำความดีให้คนอื่นเขารักเขาชอบ เงินทองไหลมาเทมาความจริงชื่อดีมากนะ ชื่อดีมาก แต่เวลาเม้นมาเนี่ยโอ้ยหมากับพ่อแนมพี่น้องเลย อะไรวะเม้นมาเนี่ยหมากับพ่อแนมเออ ฮะ เม้นพอดีเนี่ยมากอ่านนี่ยังเม้นเดียวเจ้าก็ได้แล้ว สร้างบ่อายเขามาเนาะ มีไผมาอีกบ่ ป้าขายของค่ะกำลังขายค่ะทุกคนเพราะว่าเราจะพักบ้างพักเบรกบ้างนะพอเจอเงินทองอะไรมาให้มาพักบ้างเบรกบ้างขายบ้างนะคะ ทุกคน ครีมนะคะ ใครสนใจนะคะ กดมาที่ลิงก์ที่ปักหมุดไว้ได้เลยนะคะ กดมาที่ลิงก์ที่ปักหมุดไว้ได้เลย อัน น้ำไข่เบิร์ดเนาะ
ขวดไทยค่ะ ขวดน้ำไทย
จ้าใครกินขอกินเบิร์ดนั่นแหละ มันจะมีน้ำ ป้าขอให้ร่างกายแข็งแรงขอบคุณมากค่ะ หากอายบ่ฮักก็บ่ให้นักใจดอก
เอาเสื้อสีเหลืองมา
ลองก็ได้พี่น้องเว้ยอยากลองอยู่ตะกี้ลองได้อยู่เด้ คนที่บ่มักก็บ่นักใจนำเด้อ ฮู้ว่าอายบ่ฮักดอก แต่อายคำว่าหยอกเล่นแม่นบ่ ตามนั่นจ้า หยอกป้าหยอกได้ โปรนะคะ โปรกระดิ่งอยู่ไหนกระดิ่ง กระดิ่งข่อยเฮียไปใส่ละหือ แต่ละมือแต่ละเวทนี่กระดิ่งเฮีย ขอตีราคาเขาเด้อ ยกที่หนึ่งผ่านไปนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะช็อตที่สองค่ะ โปรนะคะ ใครเข้ามาช้าโปรจัดเต็มจัดใหญ่จัดยักษ์ปีใหม่นะคะ มีทั้งหมด 8 โปรค่ะทุกคน 8 โปร ว่าสิเฮ็ด11 โปรแบบมือมี10 นิ้วเฮ็ด8 โปรแล้วผู้ดียก โปรที่หนึ่งนะคะ โปรที่หนึ่งใครต้องการเสื้อโปรที่หนึ่งก็ได้เหมือนกันนะคะ โปรที่หนึ่งครีมนะคะ ครีมหนึ่งกระปุก ครีมหนึ่งกระปุก บวกเสื้อ 1 ตัวนะคะ เสื้อ 1 ตัว อยู่ที่ราคา 990 บาท ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศค่ะทุกคน ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศนะคะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้เป็นถ้าใครที่อยู่กับป้าตั้งแต่แรกๆนะคะ เห็นป้าขายผ้าคราม ผ้ามัดย้อมครามใช่ไหม จะรู้เลยว่าป้าขายราคาเท่าไหร่นะคะ แต่ป้าก็คือเอามาประยุกต์ในการเขาเรียกว่า ป้าก็ได้ขายชาวบ้านก็ยังมีรายได้นะคะ กลุ่มแม่บ้านที่เขามัดย้อมครามกันนะคะนะ ก็จะนำเสื้อตัวนี้มาโปรโมทนะคะ ร่วมกับครีม TP Skin นะคะ นี่ ชาวบ้านก็ยังมีงานทำมีรายได้นะคะ ด้วยการมัดย้อมแล้วก็ส่งเสื้อมาที่ป้านะคะ ป้าสั่งปักเป็น TP Skin นะคะ นี่ปักเรียบร้อยไม่ใช่แบบสกรีนนะ ป้าปักเลยนะคะ ปักเลยราคาปักมันก็จะแพงกว่าสกรีน แต่ว่ามันจะอยู่ได้ทนทานนานกว่านะคะ ป้าก็เลยจัดปักไปเลยนะคะ TP Skin นะคะ ใครสนใจนะคะ ก็มาเลยจ้า ครีมนะคะ ครีมหนึ่งกระปุก บวกเสื้อหนึ่งตัวเลือกได้นะคะ เลือกได้ มันจะมีสีเขียวอีกตัวหนึ่งนะ แต่ว่าสีเขียวจะเป็นรูปหัวใจเหมือนเสื้อสีขาวนะคะ เป็นรูปหัวใจเหมือนกันนะคะ ยังสั่งปักอยู่นะคะ สีเขียว ตอนนี้รอสีเขียววันนี้ก็อาจจะไปรับพรุ่งนี้เริ่มส่งนะคะ KRU ป้าหนึ่งชุดค่ะนะคะ กดมาที่ลิงก์ที่ปักหมุดไว้ได้เลยค่ะ KRU นะคะ ปักกดคือกดมาที่ลิงก์ที่ป้าปักหมุดไว้นะคะ มันก็จะเข้ามาหาแอดมินเลยนะคะ ครีมหนึ่งกระปุกบวกเสื้อหนึ่งตัวในราคา 990 บาทนะคะ ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศค่ะทุกคน โปรที่2นะคะ โปรที่2เซรั่ม1ขวดนะคะ เซรั่ม1ขวด เสื้อ 1 ตัว ราคา 1,090 บาทนะคะ 1,090 บาท ฟรีค่าจัดส่งนะคะทุกคน โปรที่ 3 ค่ะ โปรที่ 3 ครีม 2 กระปุกนะคะ ครีม 2 กระปุก เสื้อ 1 ตัว ราคา 1,740 บาทนะคะ ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศนะคะ โปรที่ 4 ค่ะ เซรั่ม2นะคะ เซรั่ม2ขวดค่ะ อ๋อ ครูจิมมี่ค่ะป้า ครูจิมมี่ใช่ไหม ครูจิมมี่นี่คือแกสั่งผ่านจิมมี่หรือครูจิมมี่ เซรั่ม2ขวดนะคะ เสื้อ 1 ตัวราคา 1,940 บาทนะคะ 1,940 บาทค่ะ ทุกคนนะคะ ฟรีค่าจัดส่งค่ะทุกคน มีอะไรจะถามไหมคะทุกคนนะคะ โปรที่ 1 ถึงโปรที่ 4 นะคะ ปังปังค่ะป้านะคะ จะโกรธจะแค้น ปั้นปึงกันเรื่องใด ขอเธอจงเข้าใจ ไม่เคยรักใครเท่าเธอ สิฮ้ายสิยาย อยากข่อยแพงเจ้าหลายหลายเลยพี่น้องเด้อ มาดีกับแพง มาฮ้ายกับแพง แพงค่ะ แพงคือฮักแพงเด้อค่ะเด้อ ฮักแพงแดงกันค่ะทุกคน รักกันรักกันนะจ๊ะ โปร 1 ถึงโปร 4 นะคะ ผ่านไปนะคะ ไม่มีเจลนะคะ อ๋อ นี่ค่ะ คุณแพทบอกว่า แพทใช่ไหม PAT นะคะ T จุดนะคะ ใช้ดีมากๆ ค่ะ เนียนใส ขอบคุณมากค่ะนะคะ นี่เป็นคอมเมนต์ของ FC นะคะ
ติดตามช่องย่า
ปรินาน่ารักค่ะ ไอเดียเลิศจ้า เสื้อสวยๆ